สวัสดีฝ่ายบริหารทุกท่าน ผมนายปัญญา อุมัน หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ วันนี้จะมาพูดระเบียบวาระการประชุมเรื่อง เสนอเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการวันที่ 20 มกราคม 2565 ผ่านโปรแกรมซูม
วาระที่หนึ่งนะครับ เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ครับ ก็ จะมาพูดเรื่องการส่งงานนะครับ ก็วิชาการบริหารการคลังและงบประมาณ คือส่งตัวรายงานวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 อีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นกฎหมายส่งคลิปวิดีโอ วันที่ 10 มีนาคมในคาบเรียนครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
วาระที่สองนะครับ การรับรองประชุมนะไม่มี วาระที่สามเรื่องสืบเนื่องนะครับ ไม่มีครับ วาระที่สี่เรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ ลงมตินะครับ
ครับ ชื่อโครงการครับ โครงการส่งเสริมงานประชาสัมพันธ์และข่าวสาร วัตถุประสงค์ครับ เพื่อให้นักศึกษาหมู่เรียน 63/72 ได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับวิชาที่เรียน เพื่อให้นักศึกษาหมู่เรียน 63/72 ได้รับรู้งานวิชาที่เรียนและส่งงานทันเวลา เพื่อให้นักศึกษาหมู่เรียน 63/72 ได้รับรู้ทันข่าวสารประกาศเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครปฐมนะครับ วิธีการดำเนินงาน หาข้อมูลและรวบรวมข้อมูลนำมาแชร์ใน inbox หมู่เรียน 63/72 รวบรวมงานในแต่ละวิชา มาทำตารางเพื่อสรุปงานและแชร์ใน inbox หมู่เรียน 63/72 ระยะเวลาการดำเนินงานนะครับวันที่ 22 มกราคม 2565 ถึง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 งบประมาณโครงการไม่เสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากเป็นกิจกรรมทางออนไลน์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ นักศึกษา 63/72 มีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วน ถูกต้องและทันเวลา และทำงานส่งทัน และส่งตรงต่อเวลา ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ 1. นายปัญญา อุมัน ประธานโครงการ 2. นายพีรพล ลอยฟู รองประธานโครงการ 3. นายสุกิจ ไคร่ควร รองประธานโครงการ 4. นายกิติศักดิ์ มนต์ขลัง เหรัญญิก
ครับถ้าหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่าย เห็นชอบว่าให้โครงการนี้อนุมัตินะครับ กดหนึ่งนะครับ ไม่อนุมัติกดสองนะครับ เชิญลงมติครับ ครับผลลงมติ เกินครึ่งนะครับ อนุมัติให้โครงการ นี้ไปดำเนินการได้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝ่ายบริหารทุกท่าน ผมนายปัญญา อุมัน หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ วันนี้จะมาพูดระเบียบวาระการประชุมเรื่องการติดตามโครงการส่งเสริมงานประชาสัมพันธ์และข่าวสารวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ผ่านโปรแกรมซูมนะครับ
วาระที่หนึ่งนะครับเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ก็จะมาบอกเรื่องตารางสอบปลายภาคนะครับตารางสอบปลายภาคแต่ละวิชาก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวอ่านหนังสือและดูเวลา ให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่ขาดสอบ ขอฝากไว้ด้วยครับ
วาระที่สองนะครับการรับรองการประชุม ที่ประชุมได้รับรองการประชุมวันที่ 20 มกราคม 2565 นะครับ มีใครคัดค้านไหมครับ ไม่มีนะครับไปวาระที่สามเลยครับ วาระที่สามเรื่องสืบเนื่อง
ครับ การติดตามโครงการส่งเสริมงานประชาสัมพันธ์และข่าวสารนะครับ ก็ได้เริ่มมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีงานประชาสัมพันธ์ตารางสอบกลางภาคและกำหนดส่งงานวิชาการบริหารการคลังและงบประมาณหมู่เรียน63/72นะครับ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์หัวข้อรายงานวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เรื่องคะแนนสะสมภาษาอังกฤษนะครับ งานประชาสัมพันธ์ตารางนำเสนองานวิชาระบบ งานสารบรรณและการจัดการงานสำนักงาน ครับจากการประเมินโครงการส่งเสริมงานประชาสัมพันธ์และข่าวสาร และจากผลโหวตนะครับ เพื่อนๆก็อยากให้ทำกิจกรรมนี้ต่อนะครับ
วาระที่สี่เรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ ไม่มีนะครับ ก็ขอจบการประชุมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ